ดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ ก็จะมาพูดถึงระบบการปลูกมะนาวนะครับ เป็นระยะชิดนะครับ แต่ว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการปลูก จากเดิมเนี่ยระยะชิดของท่านอาจารย์ระวีเนี่ยคือสองเมตร ระหว่างต้นสองเมตรนะครับ ระหว่างแถวสี่เมตร แต่ตอนนี้เนี่ยผมกำลังใช้ระบบใหม่ ซึ่งเป็นไปตามหลักการของการจัดไม้ การจัดสวนไม้ผลยุคใหม่นะครับ ที่ท่านอาจารย์ระวีท่านเปิดอบรม ก็เลยได้แนวคิดมาว่า มีข้อหนึ่งก็คือ การควบคุมขนาดด้วยต้นตอนะครับ ก็ ดังนั้นระยะชิดที่ผมใช้ในเทคนิคล่าสุดเนี่ยก็คือระยะที่ ชิดเข้ามาจากเดิมจากสองเมตรเนี่ยขยับเข้ามาเป็น หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ก็คือเมตรครึ่ง ส่วนระหว่างแถวเนี่ยเราให้ไว้ที่สามเมตร ซึ่ง การใช้ต้นตอเนี่ยต้นตอที่เลือกใช้อันนี้เป็นเป็นต้นตอมะขวิดนะครับ ก็คือทำ ใช้ความ <coughs> ใช้ความเข้ากันได้ของมันเนี่ยให้ห่างออกไปก็คือ อย่าง compatibility compatibility ของมันเนี่ยหรือ family ของมันเนี่ยยิ่งห่างเนี่ย หรือว่าความเข้ากันได้ของมันเนี่ย ที่จะมีปัญหาบ้างเนี่ยก็คือทำให้ทำให้เกิดอาการแคระ ทรงพุ่มก็จะเล็กลงนะครับ เท่าที่เห็นก็คือทรงพุ่มเล็กลง แล้วก็กิ่งก้านของมันเนี่ยจะแข็งขึ้น ความแข็งแรงของกิ่งจะจะสูงกว่ากว่ากว่า กว่าใช้ ต้นจากที่ได้จากการตอนหรือปักชำนะครับ ส่วน หลักที่ผมอ้างอิงของ <coughs> ในส่วน วิชาการที่นำมาอ้างอิงเนี่ยจะมีจากหลายแหล่งนะครับ หลักๆก็คือของท่านจารวี ก็คือการจัดสวนให้ผลยุคใหม่ แล้วก็ การขยายพันธุ์พืช แล้วก็เรื่องเทคนิคของการปลูกต้นพวกมะนาวกับส้มนะครับ แล้วก็ เทคนิคของประเทศญี่ปุ่นที่ใช้ก็คือการใช้ต้นตอส้มสามใบกับ ส้มซัตสึมะนะครับ ที่ทำทำให้ส้มของเขาเนี่ยทางญี่ปุ่นเนี่ยมีอาการแคระมาก แล้วก็มีทางแล้วก็มีอีกประมาณ สองสาม แหล่งที่ผมใช้ใช้นำมาใช้ในหลักการนี้ ส่วน ข้อดีของมันเนี่ยก็คือ ก็มีข้อดีที่น่าน่าพิจารณานะครับ ก็เลยนำระบบนี้เข้ามาใช้ในสวนก่อน ก็คือ <coughs> นอกจากกิ่งก้านที่มันแข็งแรงขึ้นเพราะข้อจะมี ความเอ่อ compatibility ของมันที่ห่างเนี่ย ทำให้ข้อเนี่ยสั้นลง แล้วก็เนื้อไม้มีความแข็งขึ้น แล้วก็สูตรปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยก็คือสัมพันธ์กับการเจริญเติบโต ส่วนรอยต่อของมะนาวกับต้นตอที่มันเป็นตอมะขวิดนะครับ ทำให้เกิดจุดจุดหนึ่งอ่ะก็คือเหมือนรอยควั่นนะครับ จากรายงานของนักวิชาการหลายท่านเนี่ยคือรอยควั่นเนี่ย <coughs> หรือจุดต่อของมันเนี่ยจุดเชื่อมเนี่ย ทำให้เกิดการติดขัดของการส่งส่ง ส่งผ่านของอาหารและนะท่อท่อท่ออาหารที่ลงในด้านล่างนะครับ จากการสังเคราะห์แสง ทำให้มีอาหารสะสมด้านบนเยอะกว่าปกติ เพราะฉะนั้นการทำนกฤดูของมะนาวเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะทำได้ง่ายกว่านะครับ <laughs> อืม แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะพูดถึงเทคนิคของการ ตั้งแต่การเริ่มปลูกนะครับ การวางระบบน้ำ เทคนิคการขึ้นแปลง การผลิตต้นกิ่งพันธุ์ ลักษณะกิ่งพันธุ์ที่ใช้ การนำบำรุงดูแลรักษาโรคแมลงนะครับ อันนี้เป็นเป็นพันธุ์ที่ผมผสมขึ้นมาใหม่นะครับ ใช้ผสมเกสรข้ามสายพันธุ์กัน เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแปลงที่ทำเนี่ยก็คือเป็นพันธุ์ใหม่ ที่นำมาใช้แต่เป็นตระกูลแป้นเหมือนเดิมนะครับ ตระกูลแป้นนะครับ เปลือกบางน้ำหอมเมล็ดน้อย ครับ เป็นที่เน้นตลาดไว้ก่อน ส่วน สายพันธุ์อื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรหลังจากนี้ก็ ก็มาบอกเล่ากัน ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านอาจารย์ระวีเศรษฐภักดีนะครับ อาจารย์ของผมที่ให้ข้อมูลความรู้ต่างๆ ในเรื่องของต้นไม้ ที่ผมเอามาใช้ รับใช้เพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ ในในระยะที่ผ่านมา ก็มีอะไรเดี๋ยวก็คุยกันหลังจากนี้นะครับ โชคดีครับ